ประโยชน์และโทษของโกโก้ที่มีผลต่อสุขภาพ ประโยชน์ของโกโก้ที่มีต่อสุขภาพ หนึ่ง โกโก้อุดมด้วยสารโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายไม่ให้ถูกทำลาย หรือเกิดความบาดเจ็บเสียหาย และช่วยลดการอักเสบได้ดี สอง ช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง ยืดหยุ่น และป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน เพราะโกโก้สามารถเพิ่มไขมันชนิดดี หรือ เอช ดี แอล และลดปริมาณไขมันชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองได้ สาม ในโกโก้และช็อกโกแลต อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่ช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งซีโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและไม่เครียด สี่ โกโก้มีสารที่ออกฤทธิ์คล้ายกับคาเฟอีน ชื่อว่าทีโอโบรมีน และฟินิลอะลานิน จึงช่วยกระตุ้นหัวใจขยายหลอดเลือด ทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า อีกทั้งมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ ลดอาการหอบหืด ผู้ที่ไวต่อสารคาเฟอีนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะส่วนประกอบที่เป็นสารคาเฟอีนในโกโก้นั้นมีอยู่ในปริมาณน้อยมาก ห้า ผงโกโก้ที่ไม่ผสมน้ำตาลนั้น มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่สูง แต่ส่วนมากจะอยู่ในรูปไฟเบอร์มากกว่าน้ำตาล ดังนั้นจึงทำให้อยากอาหารน้อยลง เหมาะแก่การควบคุมน้ำหนัก โทษของโกโก้ต่อสุขภาพ หนึ่ง การรับประทานช็อกโกแลต หรือโกโก้ ซึ่งอุดมด้วยไขมันปริมาณมาก แล้วหากเพิ่มนมหรือน้ำตาลเข้าไปอีก ก็จะส่งผลให้ระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น จึงเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน และโรคหลอดเลือดหัวใจได้ สอง ในโกโก้มีสารทีโอโบรมีนสูง ซึ่งมีฤทธิ์คล้ายคาเฟอีนอ่อนๆ การรับประทานโกโก้มากๆ จึงอาจทำให้เกิดอาการใจสั่น มือสั่น เหงื่อออกมากกว่าปกติ นอนไม่หลับและเวียนหัวได้ ทั้งนี้หากคำนึงถึงสุขภาพเป็นหลัก ควรเลือกรับประทานโกโก้ในรูปแบบดาร์กช็อกโกแลต ซึ่งมีปริมาณเนื้อโกโก้สูง และมีไขมันจากนมกับน้ำตาลต่ำ แม้รสชาติจะขมไปบ้าง แต่ก็ดีต่อสุขภาพมากกว่าช็อกโกแลตนม และไวท์ช็อกโกแลตอย่างแน่นอน และควรเลือกเครื่องดื่มที่ชงจากผงโกโก้ เช่น โกโก้ร้อน โกโก้เย็น ก็ควรเลือกสูตรที่ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ ดีกว่าชงจากผงช็อกโกแลต เนื่องจากผงโกโก้มีปริมาณไขมันน้อยกว่า เราจึงสามารถดื่มด่ำกับรสและกลิ่นที่โปรดปรานได้ โดยไม่ต้องกลัวอ้วนหรือไขมันส่วนเกินนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ